สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ เดือนนี้ดาวเคราะห์เคลื่อนตัวสำคัญ พลังงานเปลี่ยนแปลง ใครจะปังเรื่องงาน ใครจะมีโชคเรื่องความรัก เรามาเช็คกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ ราศีเมษ ชาวเมษช่วงต้นเดือนไม่อยากจะออกไปไหน ไม่อยากเดินทาง เบื่อสังคม ไม่อยากทำอะไร อยากอยู่บ้านเงียบๆ นั่งเงียบๆ นอนสบายๆอยู่กับบ้าน แต่มีเหตุให้ต้องออกเดินทางไปข้างนอก ไปงานสังคม หรือมีหน้าที่ที่ต้องทำ การเงินเดือนนี้มีเหตุให้ต้องหมุนเงิน ซื้อของที่อยากได้มานาน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ ซื้อของที่ตนเองอยากได้ ไปหาเงินหาทองต้องเดินทางไกล ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศจะดีหรือค้าขายออนไลน์ หรือค้าขายจำนวนมากๆ อาชีพที่เป็นช่าง อาชีพกู้ยืมจะดี มีลูกค้ามากขึ้น ขายดีขึ้น การงานของคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงาน มีความพยายามอยากทำนั่นทำนี่ งานวิชาการจะดี แต่จะมีเรื่องให้ปวดหัวจากลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่บ้าง และให้ระวังศัตรูในที่ทำงานจะนำคุณไปพูดใส่ร้ายใส่ความได้ ทำอะไรให้ถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ ในเรื่องการงานเดือนนี้จะมีงานมีงานต้องให้เดินทางในเดือนนี้ด้วย เรื่องของความรัก คนมีคู่แฟนมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลไปหาเงินหาทอง ให้เขาไปจะดีกว่า อยู่กับที่อยู่กับบ้าน คนโสดมีเหตุให้พบคนที่ถูกใจจากการเดินทาง หรือพบเจอที่โรงพยาบาล ร้านขายยา หรือธนาคาร ระวังมีเหตุให้แฟนป่วยไข้ไม่สบาย ระบบขับถ่าย ดื่มน้ำให้มากขึ้น ทานผลไม้มากขึ้น ปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดหลัง ปวดเอว ดูแลสุขภาพเขาด้วย จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับดวง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดคลิปดวงรายเดือนและเนื้อหาดีๆอีกมากมายค่ะ และถ้ามีเรื่องราวอยากเล่าหรือมีประสบการณ์ตรงกับคำทำนาย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและสมหวังในทุกเรื่องค่ะ คำคมวันนี้ จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆให้เมื่อคุณเปิดใจรับ